หนึ่งสองสาม
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ภาระหน้าที่นะครับ ครับ
อีกรูปหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสาม
โรงเรียนบ้านทับใหม่นะครับเดี๋ยวจะมีกันในส่วนของคณะบุคลากรทางการศึกษา ครับ
นับนะคะหนึ่งสองสามสองสาม
โรงเรียนบ้านขอรัก ครับลำดับต่อไปนะครับ
ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพอนะคะ
นี้เราจัดกิจกรรมนะครับน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราพระบรมราชชนนีนะครับในส่วนของท่านผอ.ศักดาทองท่าชีพนะครับแล้วก็กลุ่มสถาน ศึกษานักเรียนนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ น้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ กรุณาธิคุณ
ต้องคอยนะ หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวค่ะต้องฝ่านิดนึงค่ะ